สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการหมอความมหาชนนะครับ ทุกวันเสาร์แบบนี้เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีทางเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง นะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมฟุกจรชัยนะครับ พูดถึงเรื่องราวของหมอความมหาชนวันนี้เราเดินทางกันมาอยู่ที่สภาทนายความนะครับ กับเรื่องที่มีความน่าสนใจมากๆ เพราะเป็นปัญหาสังคม เพราะเป็นภัยสังคมเหลือเกิน เกี่ยวกับการข่มขืน โดยเฉพาะเยาวชนที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปี แล้วไปโดนข่มขืน จากคนใกล้ตัวก็ดี หรือจากการหลอกลวงทางโซเชียลก็ดี วันนี้นะครับอยู่กับผู้ร่วมดำเนินรายการกับผมนะครับ ต้อนรับคุณวีรศักดิ์โชติวานิชนะครับ รองโฆษกสภาทนายความ สวัสดีคุณวีรศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ
เรื่องราวของเราวันนี้เนี่ยเบรกแรกนะครับคุณวีรศักดิ์ก็ต้องพูดถึงเรื่องของกรณีเด็กหญิงคนหนึ่งเนี่ยอายุเพียง สิบสี่ ปีนะฮะ ปรากฏว่าไปถูกหนุ่มคนหนึ่งที่ทำงานปะยางและไปมอมเบียร์แล้วข่มขืนกระทำชำเรานะครับ แต่ว่าทางญาติเนี่ยกังวลเป็นอย่างมากว่าคดีเนี่ยกลัวจะไม่มีความคืบหน้าเพราะผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยนะครับ เรื่องนี้จริงๆผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ คือมันเกิดตั้งแต่ ห้า มีนาคมแล้วครับคุณวิทยาศักดิ์จนปัจจุบันเนี่ยผ่านมา หนึ่ง เดือนแล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องราวเกิดขึ้นเพราะว่าทางครอบครัวของเด็กหญิงที่ถูกข่มขืนเนี่ยเขาไปสังเกตนะฮะเห็นว่าลูกของเขาเนี่ยมีความผิดปกติ แล้วก็มีร่องรอยตรงคอเหมือนจะโดนกระทำชำเรามานะฮะก็เลยไปสอบถามแล้วก็เค้นถามปรากฏว่าเด็กหญิงคนนี้ก็ให้การว่าตัวเองเนี่ยไปเจอกับหนุ่มคนหนึ่งในโซเชียล
ครับ
แล้วหนุ่มคนนี้เนี่ยก็พาเขาไปนะฮะตอนแรกไปกินข้าวก่อนฮะ
ครับ
กินข้าวเสร็จปั๊บก็เหมือนบังคับให้ดื่มเบียร์
อือฮึ
ดื่มหนึ่งแก้วสองแก้วสามแก้วจนถึงสี่แก้ว
ครับ
พอสี่แก้วเด็กสิบสี่ฮะ มึนฮะพอมึนเสร็จปั๊บก็บอกจะกลับบ้านแต่ผู้ก่อเหตุบอกไม่ให้กลับพาไปเปิดรีสอร์ทแล้วก็ใช้กำลังบังคับข่มขืนฮะตอนนี้พยานหลักฐานเนี่ยคือหลักฐานตอนนี้ชัดเจนฮะทางครอบครัวบอกว่าหลักฐานเนี่ยมีทั้งขอโทษนะฮะคราบอสุจิ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ผลการตรวจร่างกาย
ครับ
แล้วก็รู้ตัวผู้ก่อเหตุด้วยครับแต่คดีไม่คืบหน้า คุณวีรศักดิ์ อย่างนี้จริงๆถ้าเกิดเกิดขึ้นเนี่ยต้องตามยังไงฮะ
ครับ ต้องขออนุญาตทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการกระทำที่มันเกิดขึ้น
ครับ อืม
ในเคสนี้นะครับ
ฮะ
เป็นความผิดทางอาญา
ครับ
แต่ถามว่าเป็นความผิดทางอาญาเนี่ยในฐานอะไร
อืม
เพราะความผิดทางอาญานั้นมันมีหลายสถาน
ครับ
สถานความผิดในเรื่องนี้ก็คือกรณีเป็นการข่มขืนกระทำชำเรา
ครับ
ทีนี้เนื่องจากว่าข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับ ผู้เสียหายเนี่ย ต้องดูก่อนว่าอายุเท่าไหร่
อืม
ในกรณีนี้ผู้เสียหายเนี่ยอายุยัง
สิบสี่
สิบสี่
ฮะ
องค์ประกอบของความผิดนะครับในเรื่องของการข่มขืนกระทำชำเรานั้นเนี่ยนะครับ มันมีบัญญัติอยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบหก
ครับ
มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ยนะครับกำหนดไว้ว่าผู้ใดข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น โดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้าย
ครับ
โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้หรือโดยทำให้ผู้อื่นนั้นเข้าใจผิดว่าตนเป็นบุคคลอื่นต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สิบปีถึงยี่สิบปี
อืม ครับ
และปรับตั้งแต่ แปดหมื่น บาทถึง สี่แสน บาทเอาตรงนี้ก่อน
ฮะ ครับ
จากองค์ประกอบตรงนี้ ผู้ใด กระทำ ข่มขืนกระทำเราผู้อื่น
อืม
คำว่าผู้ใดในที่นี้ ไม่ว่าจะเป็นชายหญิง
ฮะ
เป็นผู้ใดทั้งนั้นเลย
คือเพศใดก็ได้
เพศใดก็ได้
ถ้าไปรู้สึกมีการกระทำข่มขืนข่มเหง
ข่มขืนผู้อื่น
ฮะ
นะเพราะกฎหมายใช้ว่าผู้ใดไปกระทำผู้อื่น
ฮะ
ผู้ใดเนี่ยใครก็ได้
ครับ
ผู้อื่น ครอบจักรวาลเลย
ครับ
นะครับเพราะผู้อื่นในที่นี้แม้แต่เป็นภรรยา
อืม
ก็ผิด
ครับ
นะทีนี้เนื่องจากว่ากรณีนี้นะครับมันจะดูว่าแล้ว ใช้กำลังประทุษร้ายไหม
อืม
ใช้กำลังประทุษร้ายไหมเนี่ยนะครับก็ต้องกลับไปดูคำนิยาม
ครับ
ของกฎหมายอาญาซึ่งมันครอบจักรวาลนะครับเพราะใช้กำลังประทุษร้ายนั้นเนี่ยในมาตราหนึ่งวงเล็บหกเนี่ยบัญญัติไว้ว่าหมายความว่าการกระทำประทุษร้ายแก่กายหรือจิตใจของบุคคล ไม่ว่าจะกระทำโดยใช้แรงกายภาพหรือโดยวิธีอื่นใดและให้หมายความรวมถึงการกระทำใดๆเป็นเหตุให้บุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ไม่ว่าจะใช้ยาทำให้มึนเมาสะกดจิตหรือใช้วิธีอื่นใดอันเป็นลักษณะคล้ายคลึงกัน
ครับ อืม
การมอม
ก็ถือว่าครอบคลุมเหมือนกันกับข้อกฎหมายตรงนี้
ใช้ความประทุษร้าย ก็เข้าองค์องค์ประกอบเลยนะทีนี้ถามว่าแล้วข่มขืนเนี่ย
ฮะ เออ
กฎหมาย บอกไหมว่าลักษณะไหนเป็นการข่มขืนกระทำชำเรา
ครับ
ปัจจุบันนี้นะครับ กฎหมายเนี่ยให้คำนิยามของคำว่าข่มขืนไว้เนี่ยนะครับอยู่ในมาตราหนึ่งวงเล็บสิบแปด
ฮะ
น่าสนใจครับ กระทำชำเราหมายความว่ากระทำเพื่อสนองความใคร่ของผู้กระทำโดยการใช้อวัยวะเพศของผู้กระทำล่วงล้ำอวัยวะเพศทวารหนักและช่องปากของผู้อื่น
อืม อืม
กฎหมายขยายความกว้าง
ครับ
กว้างมากเลยก็คือใช้อวัยวะเพศของผู้กระทำล่วงล้ำเข้าไปในอวัยวะเพศก็ดีทวารหนักก็ดีหรือช่องปากของผู้อื่น
ครับ ครับ
สมัยก่อนนั้นเนี่ยเราเน้นแต่เฉพาะอวัยวะเพศ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยทวารหนักก็ดีช่องปากของผู้เสียหายก็ดี
อืม ครับ
เข้าองค์ประกอบ
ครับ
คำว่าข่มขืนกระทำชำเราทีนี้ กรณีนี้ มันยังขยายความไปต่อว่าแล้วผู้เสียหายอายุ สิบสี่ ปีเนี่ย
ฮะ
กฎหมายเนี่ยให้ความคุ้มครองไว้แค่ไหนยังไง ต้องไปดูมาตราสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
มาตราสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบอกว่าผู้ใดกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี ซึ่งมิใช่ภรรยาหรือสามีของตน โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปีและปรับตั้งแต่
อืม
หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาท
ครับ
โทษหนักกว่า สองเจ็ดหก
หนักมากนะฮะ
เพราะผู้เสียหายอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
ยังเป็นผู้เยาว์อยู่
ยังเป็นผู้เยาว์อยู่นะครับเพราะงั้นกรณีเรื่องนี้
ครับ
ถ้าดูจากการกระทำแล้วเนี่ย
อืม
มันเข้าลักษณะความผิดตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบหกประกอบมาตรา
ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
นะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
อืม
เพราะว่าในกรณีนี้จะยินยอมไม่ยินยอม
โดนหมด
โดนหมด
เพราะกฎหมายถือว่าเข้าองค์ประกอบหมดแล้วแต่ผมอยากให้คุณวีรศักดิ์อธิบายกฎหมายเกี่ยวกับข่มขืนเพิ่มเติมได้ไหมฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยก่อนจะมีการแก้ในช่วงปี
ใช่ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยกฎหมายข่มขืนที่เราเข้าใจกันผิดๆมาตลอดเนี่ยมันถูกการแก้ไขให้ให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นแล้วให้ทันยุคทันสมัยกับสังคมมากขึ้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าประมวลกฎหมายอาญา ที่บังคับใช้อยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
เราเริ่มใช้บังคับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อย
ครับ
เรื่องของการข่มขืนกระทำชำเราก็เช่นเดียวกัน
อืม
จากเดิมนั้นเนี่ยกำหนดผู้ชาย กระทำต่อผู้หญิง
ต้องผู้ชายเท่านั้น
ต้องผู้ชายเท่านั้นกระทำต่อผู้หญิงนะครับแล้วก็ผู้หญิงนั้นเนี่ย
อ่า
จะต้องไม่ใช่ภรรยา
ครับ
ถ้าเป็นภรรยา ก็ไม่ผิด
ครับ
นะฮะต่อมาก็พัฒนามาเรื่อยนะครับพัฒนามาเรื่อยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ในเรื่องของความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราเนี่ยนะถ้าอายุเกิน
ฮะ
อย่างที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่ถือว่าเป็นผู้เยาว์ต่างๆเนี่ย ถ้า ความผิดนั้นเนี่ยกฎหมายบัญญัติว่ายอมความได้
อันนี้คือฉบับเก่า
ฉบับเก่านะครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับก็มีการต่อสู้ว่า
อืม
มันไม่เป็นธรรม
ไม่ยุติธรรม
เพราะว่าผู้กระทำความผิดเนี่ยบางครั้งแล้วเนี่ยก็ไปพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมให้ผู้เสียหายเนี่ย
ฮะ
รับเงินรับทองนะครับแล้วก็ไปบรมบันทึกความว่ายอมความ
แล้วก็ยอมกันไป เออ
หลังจากที่ไปแจ้งความร้องทุกข์แล้วก็บันทึกมายอมความเสียคดีก็จบ
ครับ อืม
เพราะความผิดอันยอมความได้นั้นเนี่ยเมื่อผู้เสียหายไม่ประสงค์จะดำเนินคดีต่อ
ครับ
ก็เป็นสิทธิ์ของผู้เสียหาย
อืม
พนักงานอัยการก็ดีพนักงานสอบสวนก็ดีบอกเฮ้ยเป็นความผิดอาญาจะดำเนินการต่อก็ไม่ได้เพราะกฎหมายบัญญัติไว้ว่าเป็นความผิดอันยอมความได้
อืม ถ้ายอมความปั๊บจบเลย
จบเลยนะครับทีนี้มันก็มีการต่อสู้นะครับภาคประชาชน
ครับ
ในส่วนของสตรี
ฮะ
ว่า กฎหมายที่มันไม่เป็นธรรม
อืม
จำเป็นที่จะต้องมีการปฏิรูปกฎหมาย
ครับ
ต่อสู้เรื่องนี้มาโดยตลอดที่จะให้ความผิดในเรื่องข้อหาข่มขืนกระทำชำเราเนี่ยที่บัญญัติว่ายอมความได้เนี่ย ยอมความไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นกระทำต่อผู้เยาว์กฎหมายเขียนไว้เลยจะยินยอมหรือไม่ยินยอมผิดและยอมความไม่ได้ด้วยแต่ไอ้ส่วนที่อายุเกินจากนั้นเนี่ย
อืม ครับ
ต่อสู้มาโดยตลอด เพิ่งจะมาประสบความสำเร็จในการแก้กฎหมาย ในปีพ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง
นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามหรือผู้ใดก็ตามที่ไปข่มขืน โดนหมด
คือณเวลานี้เนี่ยนะครับถ้าผู้เสียหายเนี่ยนะครับ
ฮะ
เขาไปแจ้งความร้องทุกข์ว่าเขาถูกข่มขืน
ฮะ
นะ ส่วนข้อจริงเขาจะถูกข่มขืนจริงหรือเขาจะยินยอมจริงก็ไม่ไม่รู้ก็ต้องพิสูจน์เอาแต่ถ้าเขาบอกว่าเขาถูกข่มขืน
ต้องไปพิสูจน์พิสูจน์กันต่อไปฮะ ฮะ
นะมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นนะ
ครับ
ความผิดนั้นเนี่ยยอมความไม่ได้ละ
อืม
ยอมความไม่ได้ละ
ไปแจ้งแล้วผู้เสียหายโดนเอ่อเขาเรียกว่า ไปข่มขู่หรือไปให้เงินรับเงินแล้วไปบอกถอนร้องทุกข์ได้ไหม
คือเรื่องของการถอนคำร้องทุกข์คือโดยปกติแล้วผู้เสียหายเนี่ยตำรวจเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออ ฮะ
มันต้องมีผู้เสียหายเนี่ยเข้าไปพบตำรวจนะเพื่อลงประจำวันกล่าวหา
เออ ฮะ
ทีนี้ ต่อมาเนี่ยถามว่าเมื่อปัจจุบันนี้นะมันยอมความไม่ได้แล้วเนี่ยทางฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยจะไปถอนคำร้องทุกข์ได้ไหม
ครับ อืม อืม
กฎหมายไม่ห้าม
สามารถถอนถอนได้
ถอนได้ครับแต่กฎหมายเขียนไว้ว่าแม้ว่าผู้เสียหายจะถอนคำร้องทุกข์นะ
อ่า ครับ
ถ้าไม่ใช่เป็นความผิดอันยอมความได้นี่นะ
อืม
ไม่ตัดสิทธิ์พนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการ
ครับ
ที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
แปลเป็นภาษาชาวบ้านคือว่าทางคดีดำเนินต่อ
ใช่ครับ
ไม่ว่าคุณจะโดนข่มขู่
ฮะ
จากคนก่อเหตุก็ตามเนี่ยบอกรับเงินไปแล้วหรือข่มขู่อะไรก็ตามบอกคุณไปแจ้งถอนร้องทุกข์แต่คดีดำเนินต่อนะครับ
ครับ ครับ คดีดำเนินต่อครับ
อันนี้ถือว่าสร้างความยุติธรรมมากเลยฮะ
ซึ่งพอดำเนินพอการดำเนินคดีต่อนั้นเนี่ยนะครับไม่ใช่จะทำให้หนักเป็นเบานะฮะ
ฮะ หนักขึ้นเหรอครับ
มันก็คดีมันน้ำหนักมันอยู่แค่ไหนเนี่ยนะ
เอาง่ายๆมันไม่เบาลงฮะ
มันไม่เบาลงครับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าทางพนักงานสอบสวนก็ดีทางพนักงานอัยการก็ต้องคำนึงว่าคดีนี้เป็นความผิดอาญาแผ่นดินแล้วนะ
เออ ครับ
ไม่ใช่ความผิดส่วนตัวแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการดำเนินคดีก็ต้องดำเนินคดีไปตามตัวบทกฎหมาย
ครับ ครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าสมมติคุณเป็นผู้เสียหาย
นะ ครับ
จากคดีข่มขืน
ครับ
แล้วคุณไปขอร้องทุกข์
ครับ
เลาะถอนได้แต่คดีดำเนินต่อแล้วไม่มีเบาลงด้วยอันนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยุติธรรมมาก
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอีกอย่างหนึ่งนี่นะครับการที่ยกคดี
นะ ฮะ
อันนี้ไม่ใช่ความผิดอันยอมความได้นะ
ครับ
มันทำให้ระยะเวลาในการที่จะตัดสินใจว่าจะไปดำเนินคดีหรือไม่เนี่ย
อืม
ยาวขึ้น
อืม
เพราะจากเดิมนั้นเนี่ยความผิดอันยอมความได้นั้นเนี่ยนะครับกฎหมายบัญญัติว่าถ้าผู้เสียหายเนี่ยไม่ดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์หรือดำเนินคดี
ครับ
ภายในสามเดือน
ครับ
นับแต่รู้การกระทำความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิด
ครับ
สิทธิการนำคดีอาญามาฟ้องย่อมระงับข่มขืนเนี่ยอายุความมันถึงสิบปีสิบห้าปี
ครับ
ถ้าเป็นยอมความได้เนี่ย ถ้าคุณไม่ดำเนินการต่างๆภายในสามเดือนนะ
ครับ
ก็คือไปแจ้งความดำเนินคดีภายในสามเดือนหรือไปฟ้องร้องต่อศาลด้วยตนเองภายในสามเดือน
ฮะ
อายุความที่ยาวกว่านั้นเนี่ยก็หมดไปด้วย
อ๋อ
แต่ปัจจุบันนี้
ฮะ
ในเมื่อเราไม่ได้กำหนดว่าเป็นความผิดอันยอมความได้แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นผู้เสียหายก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจยาวขึ้นแต่
เออ
การที่ให้เวลาทอดไปนานๆหลักฐานหาย
ครับ จะจางลง
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางร่างกายก็ดีหรือจากองค์ประกอบโดยรวมก็ดี
แน่นอนเลยครับ ใช่ครับ
จะจางลงเพราะฉะนั้น
เพราะว่าอันเนี้ย
ถ้าเกิดคุณเสียหายแล้วเนี่ยคุณเป็นผู้ถูกกระทำแล้วคุณควรรีบแจ้งความรีบดำเนินคดีถูกไหมฮะ
ฮะ ครับ ครับ ใช่ครับเพราะว่ากรณีการกระทำความผิดประเภทนี้นะครับ
นะ อืม
องค์ประกอบสำคัญที่สุดก็คือพยานหลักฐานในการที่จะไปรวบรวมเพื่อมัดตัวผู้กระทำความผิด
ฮะ ครับ
มีสองประเด็นใหญ่ๆ
ครับ
หนึ่งสรีระร่างกายเพราะถูกล่วงละเมิด
อันนี้สำคัญ
อันนี้สำคัญสองสถานที่เกิดเหตุ
ฮะ อืม
อันนี้ก็สำคัญ นะแล้วก็องค์ประกอบอื่นปลีกย่อยเช่นเสื้อผ้า
อืม
อันนี้สำคัญเพราะ
อันเนี้ย
ดี เอ็น เอ มันติด
อย่างกรณีนี้เห็นก็บอกว่าเรื่องของคราบอสุจิก็มีผลการตรวจร่างกายก็มี
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วหลักฐานที่ไปเปิดรีสอร์ทเนี่ยพนักงานต้อนรับที่มาต้อนรับเนี่ยก็เป็นพยานที่ดีที่จะไปขึ้นโรงขึ้นศาลได้เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้คดีนี้ไม่น่าจะมีอะไรน่ากังวลหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ น่ากังวลอยู่เรื่องเดียว
ยังไงฮะ
พนักงานสอบสวน
เขาบอกเนี่ย
อันนี้กังวลที่สุดใช่ไหมเพราะว่า
ผ่านไปเดือนนึงแล้วคุณบริษัทปกติคดีเนี้ยคดีพวกคดีข่มขืนเนี่ยจะต้องเร็วกว่านี้ถูกไหมถ้ามันมีหลักฐานและพยานครบถ้วนแบบนี้
ครับ คือโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับเมื่อมีผู้เสียหายเนี่ยไปพบพนักงานสอบสวนเนี่ยนะ
เออ ฮะ ครับ
มันเป็นอำนาจหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
อืม
นะฮะในการที่จะต้องรับแจ้งความร้องทุกข์ไว้
ครับ ครับ
รวบรวมพยานหลักฐาน
อืม
ถ้ารับแล้วไม่อยู่ในท้องที่ของตน
ฮะ
เพราะความเข้าใจของผู้เสียหายเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้กฎหมายหรอก
ครับ
นะเขาเอาสะดวกเข้าว่าก่อน
ครับ
ถ้าตรวจแล้วไม่ใช่ท้องที่เกิดเหตุอยู่ในอำนาจของตนก็ส่งต่อ
อืม
แต่การที่จะไม่ จัดการเลยเลยแล้วโยนไปว่าไม่ใช่ท้องที่ผม
ครับ ครับ
ทำไม่ได้
เออ
เป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่นะเป็นหน้าที่ด้วยนะทีนี้
ฮะ
การรวบรวมเนี่ย มันเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวน
ครับ
ที่คุณจะต้อง ไปตรวจสอบ
ครับ
ส่งผู้เสียหายไปให้แพทย์
ครับ
เพื่อเอาใบรับรองแพทย์มาประกอบสำนวน
ครับอ่ะและล่าสุดนี้ทางฝั่งของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็รู้สึกจะเหมือนจะมีข่าวดีให้กับคดีนี้นะครับเพราะว่าทางด้านของพันตำรวจเอกอโนไทยจินดามณีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเดชอุดมเนี่ยเขาเปิดเผยนะครับว่า
ครับ
ทางคืบหน้าของทางคดีเนี่ยตอนนี้มีการรวบรวมพยานหลักฐานเอาไว้เรียบร้อยแล้วแต่อาจจะขัดข้องตรงที่ไม่ได้มีการสื่อสารกับพนักงานสอบสวน
อืม
ซึ่งมันก็เลยทำให้ เกิดความเข้าใจผิดกับทางฝั่งของครอบครัวผู้เสียหายตอนนี้คดีดำเนินเรื่องแล้วแล้วก็อยู่ในความดูแลของในรายของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุบลราชธานีที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเดี๋ยวเบรกหน้าท่านผู้ชมครับเบรกหน้าเราจะมาคุยกันอีกตัวอย่างหนึ่งของภัยสังคมนะฮะคุณวิรศักดิ์แล้วก็จะคุยด้วยถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เสียหายเกิดขึ้นกับญาติหรือครอบครัวหรือคนใกล้ชิดก็แล้วแต่เนี่ยพอไปแจ้งความพอไปดำเนินคดีแล้วเนี่ยจะทำอย่างไร
ครับ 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 ครับ
ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ